สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 นะครับวันนี้จะตรงกับวัน ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสงงูเล็กนะครับนะวันนี้เป็นวันพระนะวันธรรมสวนะนะ ก็นะอยากให้พวกเราชาวพุทธนะศึกษาธรรมะนะฮะปฏิบัติธรรมเพราะธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะครับผม สีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็น สีฟ้านะและเป็นสีคู่มิตรด้วยนะครับผมส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีส้ม สีทองนะครับสีที่ ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับผม โอเคนะครับเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลข 3 เลข 6 เลข 5 เลข 9 เลข 8 และเลข 7 นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ใครชมจนจบนะครับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน นะขอให้นะครับมีแต่ ความโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ มี ค่าใช้จ่ายอยู่ที่599 บาทใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไปทาง inbox ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่7ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นอาจจะต้องนะครับ ปรับตัวสักหน่อยนะครับงานยังไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาให้คุณต้องแก้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลงานด้วยนะครับอะไรที่รกๆก็เคลียร์ออกที่โต๊ะทำงานนะครับผม โอเคการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินเหมาะกับการเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ก่อนนะครับลงทุนไปแล้วเงินจะหายต้องระวังด้วยสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดข้อปวดกระดูกนะครับนะความรักคนโสดนะครับในวันนี้ นะก็เป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยหรือนะครับยังเป็นความรักที่นะครับแอบซ่อนๆนะคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักยังไม่ได้เปิดใจคุยกันเพราะฉะนั้นความรักจึงยังไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับและอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยกันยิ่งดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอเคนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้ไพ่อะไรพลังงานจะเป็นอย่างไรโอ้ได้ไพ่ราชินีไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้น วันนี้จะได้รับนะงานดีๆผู้ใหญ่ให้การเมตตาอุปถัมภ์มีโอกาสปรับตำแหน่งหรือได้ ความสนับสนุนจากนะผู้ค้าผู้ขายอะไรประมาณนี้การเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินนั้น ลงทุนอะไรจับเงินก้อนใหญ่ได้แน่นอนสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการทำงานหนักเกินไปดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ นะคุณเป็นคนเก่งและมีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้น นะครับคุณสามารถจัดการได้ภายใน ด้วยมือของคุณเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็อย่าลืมถวายน้ำฉันน้ำใช้ นะครับแล้วก็ดูแลหิ้งพระกันด้วยเพื่อให้เทวดาท่านลงมาอวยพรท่านที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้ได้ไพ่The Judgment วันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะครับ มักจะเจอปัญหาอุปสรรคอยู่เยอะแยะพอสมควรการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับหมั่นไปทำบุญบ้างนะครับเพื่อเปิดโชคเปิดลาภเนาะอย่าเพิ่งไปใช้เยอะนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆที่จะเข้ามาความรักคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับนะอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาเดิมๆคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจาก นะครับคุณเป็นคนที่พูดไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาติวันนี้ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภเสริมดวงชะตาท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ วันนี้ได้ไพ่โอ้โห9เหรียญกิจการงานของคุณนั้นวันนี้จะมีโชคมีลาภหรือมีงานเข้ามาเยอะเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นั้นได้ไพ่แห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เงินสะพัดเลยทีเดียวสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยกับปัญหาในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้ชอบอยู่คนเดียวยังไม่อยาก มีใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะต้องบอกว่าใจเย็นๆหน่อยนะครับในเรื่องของความรักนะอาจจะนะเป็นคนที่ชอบสันโดษหรือว่านะหามุมเงียบๆทบทวนอะไรในเรื่องของชีวิตคู่ให้ดีๆแล้วก็กลับมาได้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อุ้มบาทนะครับผมนะพุธกลางวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภให้ไปขอกับพระแม่ลักษมีนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ นะครับ King of Cup วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะเริ่มมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์งานมาดีเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้ถือว่า นะจะได้พบคนที่ถูกใจนะครับอบอุ่นนะฮะคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับมีโอกาสอัปเดตความสัมพันธ์ได้ดีมากวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง สมาธิแล้วก็นะครับหมั่นใจนิ่งๆสวดมนต์ไหว้พระกันไว้เยอะๆก็จะดีท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The World กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะเป็นงานที่หมุนรอบตัวนะครับไปเรื่อยๆการเงินก็เช่นกันวันนี้งานดีครับนะเงินก็มาดีด้วยนะครับนะการค้าการขายถือว่าแฮปปี้สุขภาพนะครับวันนี้นะแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดในวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบนะครับนะจะมีคนมาทุ่มเทคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึง นะครับต้องเปิดใจและเชื่อใจคนรักนะวันนี้ก็จะดีท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่ โอ้โหนะฮะ สี่ถ้วยนะครับ วันนี้ถือว่างานของคุณนั้นนะครับ ไม่ต้องไปมองหาอื่นนะครับทำงานตรงนี้ให้ดีก่อนการเงินก็เช่นกันวันนี้ การเงินมาดีแล้วนะครับผมนะจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้สุขภาพถือว่าให้ระวังอาการชาปลายมือปลายเท้าด้วยความรักคนโสดคุณเป็นคนช่างเลือกนะครับ คนนี้ก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอานะฮะ มองเห็นแต่ทางไกลแต่ทางใกล้ๆมีคนแอบชอบคุณก็ไม่รู้ คนที่มีคู่วันนี้ความรักนะ ต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวกันบ้าง วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง อานาคปรกนะครับ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับ ก็จะโชคดีเอง วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ วันนี้ใครชมใครแชร์ใครไลค์ให้อาจารย์ขอให้มีแต่ความสุขวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ